นี่ โลโลโอเค ร้องดีได้ว่าได้ผมร้องเพลงว่าเปลี่ยนนะครับ เอาเรื่องเอาไส้เรื่องพิธีกัน
ทั้งโศกทั้งหมานทั้งโศกทั้งไส้ เออ ก็จะบอกแห้งหลายหมานก็อยู่ในคำบาลีล่ะทั้งโศกทั้งหมานทั้งโศกทั้งไส้
โอเคครับได้เวลา อันเป็นมงคลในการยกเสาแหกเสาขวัญ ผมก็สิได้เป่าสังเดี๋ยวเอาชื่อเจ้าของบ้านนะชื่อจริง ใส่ในบทสวดกันครับ ชื่อเฮานี่แหละ สุรศักดิ์แวงวัน
เอาดีๆเข้าดอกคือกันนะตัวจุดของตัวเด้ออีหล่าเด้อ พี่
พี่ถ่ายรูปหน่อยกด กดตรงนี้จับเลยจับคู่กันเฉย
พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง
ไม่ทัน
ผมกสิพาไหว้พระสวดมนต์ก่อนนะครับ อันดับแรกเริ่มต้นไปสวดได้ก็สวดไปน้ำกันเลยครับเด้อว่าไปน้ำกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉ ฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุวิชาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิสาธุสาธุสาธุ พุทธบูชามหาเตชวันโตธัมมบูชามหาภูขวโหติโบกนาทังอภิปูชยามะ นิพพานะปัจจโยโหนตุ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยังตถาคโตสิทธิเดโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพะโสถีภวันตุเม เมตตาคุณังอรหังเมตตาเมตตาคุณังอรหังเมตตาเมตตาคุณังอรหังเมตตา สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุ อุกาสะอุกาสะอุกาสะณโอกาสบัดนี้วันที่แปดพฤษภาคม ขึ้น สิบสอง ค่ำเดือน หก ปีมะเสงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายชุติเดชกิจดลวรโชติผู้นำสวดพร้อมด้วยเจ้าบ้านคุณสุรศักดิ์แวงวันคุณอรุณีเชิดลำ ปวงข้าพเจ้าทั้งหลายพร้อมด้วยบิดามารดาลูกหลานญาติมิตรน้อมกราบไหว้พร้อมครอบครัวทุกคนทุกท่านทุกผู้ทุกนาม ที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องทั้งสามแดนโลกธาตุคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายพ่อคุณ ลูกหลานญาติมิตรญาติธรรมทุกท่านทุกคนทุกผู้ทุกนามมาชุมนุมประชุมพร้อมกันณสถานที่อันเป็นมงคลแห่งนี้ข้าพเจ้าจะทำการกราบไหว้บวงสรวงเพื่อเป็นสิริมงคลแก่เจ้าบ้านเจ้าเรือนแก่ลูกแก่หลานแก่ญาติแก่มิตรแก่ทุกคนในบ้านหลังนี้แก่สถานที่แห่งนี้ปวงข้าพเจ้าทั้งหลายทุกผู้ทุกนาม ขอนอบน้อมรำลึกนึกถึง คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าคุณพระปัจเจกพุทธเจ้าตั้งแต่องค์ปฐมจนถึงองค์ปัจจุบัน พระอาทิตย์จวบถึงพระเสาร์พระสาวกพระโสดาบันพระสิทธาคามีพระโมคคัลลานะพระอานนท์พระโพธิสัตว์เจ้าพระอรหันตเจ้าพระเกจิอาจารย์เจ้าทุกท่านทุกพระองค์แลน้อมรำลึกนึกถึงเทพพรหมเทวาทุกชั้นฟ้ามหาสมุทร น้อมรำลึกนึกถึงพระสยามเทวาธิราชวีรบุรุษวีรสตรีพระมหากษัตริย์พระราชินีพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองเทวดาอารักษ์เทพพรหมทุกชั้นฟ้ามหาสมุทรทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ คุณบิดามารดาปู่ย่าตายายพ่อเก่าแม่เก่าผู้มีพระคุณ คุณครูอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์พ่อปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์พญานาคพญานาคีพญานาคาพญานาคราชทุกๆตระกูล พญาครุฑคนธรรมท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ท่านท้าวเวสสุวรรณเสด็จพ่อพญายมราชพร้อมบริวารทุกท่าน และขอน้อมกล่าวกำเนิดอัญเชิญท่านท้าวมหาพรหมเจ้ากรุงพาลีแม่พระธรณีแม่พระคงคาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายปู่สังกษาย่าสังกสีเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าภูมิลำเนาเจ้าที่เทวดา รุกขเทวารุกขเทวีผีไร่ผีนาผีบ้านผีเรือน เทวดาอารักษ์กายสังขารเทวดาอารักษ์เคหสถาน เทวดาอารักษ์ยานพาหนะทุกท่านทุกพระองค์ อีกทั้งเทพพยดาเจ้าเหล่าเทพพยดาทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายพระมหาฤาษีทั้งร้อยแปดผู้ทรงคุณทรงบุญญานุภาพทั้งหลายพ่อแก่ทุกท่านพ่อปู่ฤาษีนารอดพ่อปู่ฤาษีตาไฟและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตลอดทั้งท่านผู้ทรงอำนาจท่านผู้ทรงญาณท่านผู้ทรงไว้ซึ่งบุญญาธิการทุกท่านทุกพระองค์อันปวงข้าพเจ้าทั้งหลายเหล่านี้พร้อมทั้งเจ้าบ้านและทุกๆคนที่เกี่ยวข้องกัน ได้เชื้อเชิญอาราธนามาชุมนุมประชุมพร้อมกันณสถานที่อันเป็นมงคลในโอกาสบัดนี้ ได้โปรดเมตตารับเครื่องสังเวยบูชาสัพพะทั้งหลายเหล่านี้ให้เป็นที่สำราญแล้วได้โปรดอนุโมทนาการแผ่บารมีคุ้มครองพิทักษ์รักษา และเกื้อหนุนสถานที่แห่งนี้บ้านหลังนี้ ตลอดถึงทุกคนที่เกี่ยวข้องโดยสายเลือดให้เจริญรุ่งเรืองโชคดีมีชัยมีกินมีใช้ตลอดไปชั่วกาลนานด้วยเถิดสาธุ อิมังสูปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนานังอุตตังวรัง อาคัจจันตุปริปุญชันตุสัพพทาหิตายะสุขายะสันติอุเทวานังเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะปโตเมตังปรชีวินังสุขโตจุติจิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติ ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนังอัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขปันตาภัทถุริโต เวสสะพุสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอพรจากทุกท่านทุกพระองค์ ด้วยจิตตาที่เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอจงประสาทพรเพลิดเพลินวิเศษสีแก่ลูกหลานผู้เพ่งภักดียัญญกิจบัตรพลีเจตจำนงข้าแต่องค์พระพรหมปารเมศจงคุ้มประเทศขอบเขตขันให้ลูกหลานมีสุขทุกคืนวันสิ่งโศกาอาสันอย่าได้มีให้เรืองรุ่งคุ้มเครื่องกระเดืองเดชหมู่ศัตรูอาเพศมาลายสิ้นคุ้มบ้านคุ้มเรือนคุ้มชีวินคุ้มทรัพย์คุ้มสินสรินขานคิดทำการงานใดให้ก้าวหน้าคิดทำการค้าหนไหนให้เกื้อหนุนคิดทำกิจการงานใดให้ไพบูลย์ขอพระให้เกื้อกูลช่วยหนุนนำให้เรื่องชื่อลือยศปรากฏเกียรติศัตรูเบียนเบียดมรายสูญดังอาทิตย์อุทัยแสงยามอรุณให้อบอุ่นทั่วทั่วทุกตัวคน อีกทั้งทรัพย์ทั้งลาภอย่ารู้ขาดจะหมายมาดสิ่งใดใฝ่ประสงค์ให้สมดังเจตนาอันจำนงจงมั่นคงทุกราสถาวรเถิดสาธุสาธุสาธุ สาธุครับพี่ อสีวิสาโคระวิสาเยสเพนยะนาพุทธาชรัตถาวาปพะเตยานกีจรากโรนตุโนมหาโสถิงอายุมาโรทิยังสถา พุทโธกัมมะธาโมกัมมะจุติสัมพุทโธพุทโธกัมมะธาโมกัมมะจุติสัมพุทโธ นะลาอรหังนะลาอรหังนะลาอรหัง ข้าพเจ้าในนามผู้สวดขอน้อมพรให้ทุกคนทุกท่านที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ณเวลานี้ขอจงโชคดีมีชัยมั่งคั่งร่ำรวยโชคช่วยโชคดีเป็นเศรษฐีขาขึ้นมั่งมีสีสุขโชคดีเรื่องการงานโชคดีเรื่องการเงินโชคดีเรื่องโชคลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาวแก่เท่าร้อยปีไม่เจ็บไม่จนด้วยเถิดอนุโมทามิสาธุสาธุสาธุ อ่ะเสร็จแล้วครับเอาธูปปักเลยครับเอาธูปปักตามของไหวเขาเลย ตามของไหวได้ครับเลยปัก ตามดินได้ตามของไหวได้ครับปักได้เลยเด้อ
ใจ แต่มันพอใส่ของไหว
สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภุปตาปัจเจกนันจะยังคุณอรหันตังจะติชนะตุกัมมุทามิสโส พุทธังสังฆังมิธัมมังสังฆังมิสังฆังสังฆังมิ ขอให้มหาสังแห่งนี้เป็นมหาสังมงคลน้ำที่ไหลออกจากสังน้ำมหามงคลน้ำพุทธมนต์ เป็นสิ่งที่ดีมีความสุขให้แก่บ้านหลังนี้โชคดีมีชัยมั่งคั่งร่ำรวยโชคโชคดีเป็นเศรษฐีขาขึ้นมั่งมีสีสุขโชคดีเรื่องการเงินโชคดีเรื่องการเงินโชคดีเรื่องโชคลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาวแก่เท่าร้อยปีไม่เจ็บไม่จนด้วยเถิดอนุโมทามิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภุปตาปัจเจกัญจังทุนพุทธังจิตชินะตุกัมมุทามิสัพโส โชคดีมีชัยมั่งคั่งร่ำรวยโชคโชคดีเป็นเศรษฐีขาขึ้นมีสีสุขโชคดีเรื่องการเงินโชคดีเรื่องการเงินโชคดีเรื่องโชคลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาวแก่เท่าร้อยปีไม่เจ็บไม่จนอนุโมทามิ สิ่งใดที่ออกจากสังเป็นสิ่งที่มหามงคลมหามงคลมหามงคลสาธุสาธุสาธุ อันเจ้าภาพเอาน้ำเปล่ามานะครับขวดหนึ่งเด้อ ขวดหนึ่งแล้วก็ ไปถึงจุดเด้อ โอ้เฮียไหลเป็นน้ำเลยเว้ย บรรยากาศดีครับมื้อนี้ เดี๋ยวละเทพพุ่มเพิ่นมาหลายครับมื้อนี้ครับ
เอาคือว่าอันนั้นได้เห็นแน่เนาะ พระอาทิตย์ทรงกลดแน่เนาะ
สงกรดบ่
พระอาทิตย์ทรงกลดแน่เนาะ
โอ้ บ่แม่นอยู่บ่
จังว่าทรงกลดกันเลยที่เป็นตัวโอ้ยทรงกลดอีตัวนั้น
ครับ ธูปบ่จุดก็ได้ครับ
ทรงกลดอีตัวนั้น นี่อีหลีตัวนั้น
นั่งคุกเข่าเลยครับ
นั่น ที่ทรงกลดนั่นเห็นบ่ เทวดาเพิ่นรู้เพิ่นมีเพิ่นหมดแล้ว โอ้ยบัว ไปที่ทรงกลดอยู่บ่
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสะอุกาสะอุกาสะ ข้าแต่พระแม่ธรณีเจ้าผู้ผมยาวลากสมน้องผู้สถิตอยู่แห่งห้องใต้พื้นพระสุธามือนี่โตผู้ขามาบอกกล่าวอัญเชิญบ่ล่วงเกินพ่อเม็ดลูกเฮ็ดน้ำเหีดของเขา ลูกยกเอาขันหาขอขมาคุณแม่ผู้ดูแลที่หม่องนี้ลูกขอสนพักเศร้าขอให้พระแม่เจ้าธรณีผู้ยิ่งใหญ่ผู้ค้ำดินให้ลูกได้อาศัยสนซุ่มเย็นลูกจำเป็นสิก่อสร้างเฮือนซ่านบ้านที่อยู่ขอคุณแม่ยับย้ายให้ไปนั่งเน่าอยู่ห่างกันลูกขอมอบขันหาบูชาแม่ผู้มีคุณโปรดการุณรับขันลูกกราบว่อนไหวในถ่อนแม่เอ้ยสาธุสาธุสาธุ เอาดินใส่ในจานครับดินใส่ในจานหาก่อนเด้อ ของผมก่อนหนึ่งของพี่คนละสองก่อนเด้อ ครับ เอาที่เปิดน้ำเลยนะครับ เปิดน้ำเลย แต่กดขวดให้ผมเด้อแต่กดขวดเด้อ อ่ะแต่กันก็ได้สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพ เอาไม้ไผ่ลงก่อนนะ ไม้ไผ่สีสุกเอาไปทิศเหนือเด้อ มัด เจ้าเข้าไปย่างทั้งนั้นเลยว่าเป็นหยัง สร้าง สร้างเข้าไปย่างทั้งตะแกรงเลยว่าเป็นหยังเออมัดใส่แก่เด้อ เออเอานั่นละเออ
ไม้ครับ
เสียบลงให้มันขาด
ไม้ครับ
ไม้ตรงหลัง
ครับเรียบร้อยก็เลย
ไม้ที่จริงไม้ตรงหลัง ไม้ชัยพฤกษ์จุกกระจิม ไม้ราชพฤกษ์ มันนั่นดีตอนตั้งให้เรียบร้อยแล้วค่อยไปยกเสาสอง
ไม่ร้อน ไม่ใส่เสื้อแขนยาว
เฮ็ดตามปู่ตามย่าเพิ่นนี่ล่ะพาเฮ็ดมา
อันนี้หมวกใครเนี่ย
ไม้ชัยพฤกษ์ ชัยพฤกษ์แล้วก็ราชพฤกษ์แล้วก็เสียบครับ อยู่ทั้งล่างสองคนล่ะสิได้ช่วยกันจับ วางเทิงน่ะที่จับยากหรือมันกว้าง ทั้งเทิงนี่เตรียมไม้แต่เสียบเลยได้อเฮาครับยกขึ้นแล้ว เดี๋ยวได้ครับผมมันแก้กันเด้อ เอางาไม้ต่างเอาช่วงนั้นครับเด้อเอ่อเอาบอลตูจูโมสีนี่บ่ เอาบอลจีจีหางนาคนี่บ่ เอาบอลงาไม้ตักหน่อยตรงนั้นบุกคำนี่แหละเนาะ เอาเอาโหลดออกมาได้สั่ง ตรวจครับ มาสร้างมาบัดนี้ยกเด้อบัดนี้ เอาไป ย่อไปเลยย่อไปเลยอ่ะโชคดีมีไส้มาข้างดำด้วยโชคสวยโชคดีเด้อ มีแต่ความสุขความเจริญคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง โชคดีมีชัย เออเอาให้สร้างจับเลยเด้อบัดนี้เด้อ อ่าทั้งล่างจับเอาเด้อทั้งล่าง ทั้งเทิงบ่มีหมองยืนเด้อจับดีๆเด้อข้างล่างเด้อ เอออยู่อยู่ดอกมั่งคนเดียวก็ได้ บ่คือเสาปูนดอก มัดได้ว่าเอาอย่าสูงหลักเด้อเอามันมัดได้เออ เออ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสาธุสาธุสาธุโชคดีมีชัย มั่งคั่งร่ำรวยโชคดีโชคดีพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิแคล้วคลาดปลอดภัย มีแต่ความโชคดีมีชัยมั่งคั่งร่ำรวยโชคโชคโชคดีเด้ออ่ะเจ้าภาพ หมดน้ำนะครับเจ้าภาพดอกไม้มาเอาดอกไม้มา ดอกไม้มาโปรยน้ำ ครับเทใส่กันเลยเลยเทใส่ขันเดียวเลยเออ ทำบริถือหลายขันครับเอาจะเปิดให้เด้อ อ่า สุขเจริญเด้อสุขเจริญเด้อสวยงามเด้อบ้านหลังนี้ ให้ทุกคนได้สาธุเด้อสาธุสาธุสาธุ ครับ โอเค ได้ละ มัดเลย ท่านนี่กระดำนี่ด้วยนะก็สร้างเลย โอเคได้ละมัดเลย เด้อคุณแม่เด้อพี่เด้อ เสาเนี่ย ไอ้ต้นนั้นแข็งแรงเขากับมาเสาพี่ต่อเลยเด้อบัดนี้ อยู่ซุ่มกินเย็นเขาว่าเอาเด้อ ผูกมองนี่ได้ไก่แม่ไล่นี่เอาบ่ ผูกมองนี่ได้กล้วยแถมน้องนี่เอาบ่ ผูกมองนี่ได้ข้องเจ้ากรรมนี่เอาบ่ ผูกมองนี่ได้คำกอบปุ่มนี่เอาบ่ ผูกมองนี่มองอยู่ซุ่มกินเย็นนี่ละเนาะ เอาเอาลวดยาวมามาเท่าบาท มีลวดยาวปะ ขันบ่ยาวจะเอา สอดคนนี้ก็ได้มัดก้อยก็ได้ ปล่อยให้มันแน่นแล้วล่ะ อึบไปเอาใช่ โย ใช่โย ใช่โย เอาโหนะพอได้โหเป็นโหนะ สามเทีย อ้าวโชคดีมีไส้แบบนี้ ความสุขความเจริญ
สู้เย็นสู้เย็นสู้เย็นสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเฮงเฮงปังปัง
ไปจับท่านดูกันหน่อยไปมา บ้านหลังนี้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อนับจากนี้เป็นต้นไป
มีแต่เสียงหัวเราะเนาะค่ะอาจารย์
มั่งคั่งร่ำรวยครับ บ้านหลังนี้มีแต่ความสุขอีหลีบ้านหลังนี้บอกเลย คนอยู่กับสุขคนไปคนมากับสุข มีแต่รอยยิ้มมีแต่เสียงหัวเราะ บ่มีความทุกข์เข้ามาในบ้านหลังนี้เด้อจำกายนะมีสิทธิ์ทำกันได้ดีด้วย
ได้บ้านเลขที่ไปแต้ม
สาธุสาธุพุทธังราชามิธัมมังสังฆามิเมตตากุณาเมตตาเมตตากุณาเมตตาเพียงเพียงมาพาหาหรือโชคดีมีชัยมั่งคั่งร่ำรวยโชคโชคดีเป็นสติกาขึ้นแล้วคาดปลอดภัยด้วยนะลาหังนะลาหังนะลาหังพุทธมหา ปิดไมค์ผมเราไป เสร็จสิ้นภารกิจเปิดเพลงฟังของตัวบาท